มันลิ้นนะคะ นี่ค่ะ ต้องระวังหน่อย สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ ทุกๆ คนค่ะ มื้อนี้สาวผลิตก็จะพาพี่พาน้องมาตัดหน่อไม้อยู่ห้วยอยู่ฮ่องคือเก่าค่ะ บรรยากาศครึ้มๆ นะคะ มื้อนี้ฝนตกรินค่ะ ก็จะพาพี่พาน้องเนาะค่ะ มาตัดหน่อไม้ค่ะ หลังจากที่บ่ได้มาสองมื้อค่ะพี่น้อง หน่อไม้ก็ออกยาวแล้วเนาะค่ะ ก็จะพามาตัดเลยเนาะค่ะ ค่ะ จะเป็นแหนงค่ะ นี่จ้ะ อุ้ย หน่อนี่งามคักจ้ะ ถืกฝนก็จะยาวไวแน่เนาะค่ะ ช่วงนี้ หน่อออกงามงามค่ะนี่ จักหน่อยก็ว่าถ้าฝนเล็งๆ มาแน่ น้ำแกงก็ท่วมเนาะค่ะ นี่ค่ะ พอดีเลยจ้ะนี่ นี่จ้ะ อุ้ย ได้แต่ปลายค่ะ นี่ค่ะ เสียดายนี่ อันนี้บ่เอาหรอกค่ะ มีแต่ปลาย ภาพก็สั้นๆ เนี้ยค่ะ นี่ค่ะ กลัวนี้ก็ลำบากแน่พี่น้อง อยู่ในในพี่จ้ะ เอาแฮงก็บ่ได้ค่ะ ติงแฮงบ่ได้จ้ะ เพราะว่ามีฮังมิ่นอยู่ข้างปลายไผ่จ้ะ ก็ต้องระวังค่ะพี่น้อง อันนี้ก็สามหน่อพุ้นจ้ะนี่ นี่เนาะค่ะ เนี่ยบ่ค่อยเห็นปานใด ป๊าด นี่จ้ะ งามคักจ้ะ นี่งามงามจ้ะ นี่ค่ะ แหนง นี่ค่ะ เอาต้มเป็นอันนี้ก็ได้เนาะค่ะ ต้มเบิดเปลือกก็ได้เนาะจ้ะนี่ อันนี้ก็แปลกๆ หน่อไม้อิหยังคือออกแหนงจั่งซี้ นี่ค่ะ ป๊าด เอาไว้ย่างอีกก่อนเนาะค่ะ มุดลิ้นนะคะ มุดจ้ะ มุด มีแต่มุดเนาะค่ะ โอ้ย มุดลิ้นจ้ะ อันนี้เอาใส่กระสอบเลยนะคะ นี่จ้ะ เนาะค่ะ ฝั่งนี่ค่ะ กอข้างๆ กันเนาะค่ะ อันนี้ก็ออกยาวแล้วจ้ะ โอ้ย ปลายมีดหักค่ะ ก็เลยอันนี้ หน่อแบบใหญ่เลยจ้ะ นี่ค่ะ หน่อหนึ่ง มดแดง มดแดงก็มีเด้อค่ะนี่ <laughs> ช่วงนี้มดแดงยับมาอยู่ปลายไผ่แล้วจ้ะ นี่ค่ะ หน่องามๆ เลยจ้ะ นี่ค่ะ กอข้างๆ กัน ยับมา อันนี้เป็นกอริมห้วยค่ะ ป๊าด นี่จ้ะ งามคักจ้ะ ใส่กระสอบค่ะ มื้อนี้สาวพระเดชห่อข้าวมานำเนาะค่ะ เพราะว่าสิได้แต่งกิ่งไผ่ออกเนาะค่ะ ขึมมาอีกแล้วค่ะ บ่ฮู้ว่าสิตัดหน่อไม้แล้วก่อนหรือบ่ นี่ค่ะ ต้องระวังหน่อย โอ้ย นี่จ้ะ ก็ฝากเพื่อนๆ เนาะค่ะ ที่เข้ามารับชมใหม่เนาะค่ะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ค่ะ กดกระดิ่ง เพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆ ของสาวพระเดชค่ะพี่น้อง กอนี่ได้สามหน่อเนาะค่ะ มุดหลายคักจ้ะ กระสอบขาดเลยจ้ะนี่ค่ะ หักแหนง หน่อก็อยู่ข้างในพุ้นจ้ะ คักจ้ะ ฟังทางนี้เขาบ่ได้จ้ะ ป๊าด นี่จ้ะ แหนงค่ะ แหนงแบบใหญ่เลย สามแหนงค่ะ งามๆ มาเห็นแหนงค่ะ ก่อนมีแหนงหนึ่งแหนงค่ะ หลังจากที่สาวพระเดชตัดหน่อไม้แล้วค่ะพี่น้อง สาวพระเดชก็จะพาพี่พาน้องมาปอกหน่อไม้เนาะค่ะ ตอนนี้ก็เริ่มครึ้มมาแล้วค่ะ มืดมาแล้วค่ะ ก็บ่เว้าหลายค่ะพี่น้อง ก็มาตัดมาปอกหน่อไม้กันเลยเนาะค่ะ เดี๋ยวปีกแป้นมาแล้วค่ะ บ่ถนัดจะต้องใส่ถุงมือค่ะ จะปอกบ่หลายเนาะค่ะ อันนี้เพราะว่าจะเอาไปเผานำเนาะจ้ะ นี่ค่ะ ช่วงนี้พายุก็เข้าค่ะ แต่ว่าก็ตกบ่แฮงค่ะ ตกประมาณ 10 นาทีก็หยุดตกค่ะ น้ำก็บ่ทัน มีน้ำแช่เข้าอยู่จ้ะนี่ นี่เนาะค่ะ ปอกให้ไวเนาะค่ะ ฝนตกห่ำอีก เมื่อวานฝนก็ตกห่ำจ้ะ บ่ได้ปิดฮอดคลิปค่ะ มาหาเห็ด แต่งออกเนาะค่ะ ถ้าเราจะไปนึ่งเราก็ต้องแต่งออกเนาะจ้ะ เวลานึ่งออกมามันจะงามค่ะ นี่จ้ะ อันนี้ก็เอาไปเฮ็ดหน่อไม้ส้มได้เนาะค่ะ บ่มีหม่องเสียเลยเนาะจ้ะนี่ ส่วนนี้สาวพระเดชจะเอาไปเผาเนาะค่ะ หน่อส่ำหนึ่งจะเอาไปเผาจ้ะนี่ จะแยกออกเนาะค่ะ กิมซุงก็เผาได้เด้อค่ะพี่น้อง อุ้ย ฟ้าฮ้องบ่จ้ะ เครื่องบินแล่นจ้ะ เครื่องบินแล่น นี่ค่ะ ก็เอาไปล้างน้ำเนาะค่ะ ก่อนเราจะนึ่งจะหยังก็เอาไปล้างออกดีๆค่ะ แนมเห็นกันบ่เนาะพี่น้อง มันมืดแล้วจ้ะ บ่มีแดด บ่มีหยังเลยค่ะ ช่วงนี้ก็หากินแถวบ้านละค่ะ แถวไฮ่แถวนาเจ้าของเนี่ยจ้ะ เดินทางไกลก็บ่กล้าไปค่ะ นี่จ้ะ ปอกม่วนค่ะ ปอกหน่อไม้ นี่ค่ะ แต่งสีเขียวๆออกมาจ้ะ แค่หนึ่งเนาะค่ะ งานด่วนอีกแล้วจ้า ช่วงนี้ ไปดึงงาม่วงมื้อเช้านี่จ้ะ งาม่วงหะมือเลือดออกเลย บาดมือ นี่ค่ะ แต่งออกจังสีเด้อค่ะพี่น้อง เวลานึ่งมันจะงามค่ะ เดี๋ยวสาวพอดีก็ไปแต่งใหม่ค่ะ มันก็เป็นอาชีพเสริมนิดๆหน่อยๆค่ะพี่น้อง ถามว่ามันได้หลายบ่ มันก็ได้ใช้ทุกมื้อค่ะ ได้เรื่อยๆเนาะค่ะ เพราะว่าสาวผลิตก็บ่ได้ปลูกหลายหยังเนาะ หน่อไม้แค่ 30 กอเองเนาะค่ะ 30 กอนี่ก็มันบ่แม่นว่ามันใหญ่เบิดทุกกอเด้อค่ะ เพราะว่าอันนี้ก็เป็นการที่ว่าใช้พื้นที่น้ำท่วมริมห้วยค่ะ เป็นป่าที่รก สาวผลิตก็ค่อยถางไปค่ะ ใช้เวลาถางประมาณ 3 ปีค่ะ เพราะว่ารถอีส้มเข้าบ่ได้จ้ะ มันมีแต่หนามบักเล็บแมวค่ะ หนามบักเล็บแมว เครือบักพีพวนจ้ะ อ่อนคักจ้ะ นี่ค่ะ ช่วงนี้หน่อไม้ไผ่บ้านเฮาบางคนก็บ่ทัน มันเซาออกแล้วค่ะ ฝนมันตก อันนี้ ช่วงนี้ฝนตกเร่งก็บ่ค่อยออกดีปานใด ก็ถ้ารอเบิ่งหน่อไม้ป่าค่ะ ช่วงนี้ควายมีหญ้ากินดีค่ะ มีเพื่อนๆหลายๆคนทักเข้ามาในไลน์เนาะค่ะ ว่าอยากเบิ่งสวนบักม่วงหิมพานต์เนาะค่ะ ตอนนี้ก็สาวผลิตกำลังแต่งกิ่งค่ะ เดี๋ยวให้แต่งกิ่งแล้วก่อนเนาะค่ะ ก็งดเยี่ยมชมสวนค่ะ เพราะว่าช่วงนี้โควิดหลายค่ะพี่น้อง บางคนเพิ่นก็อยากมาเบิ่งสวนเนาะค่ะ ตอนนี้สาวผลิตก็บ่ให้เยี่ยมเนาะค่ะ แต่ว่าก็แนะนำวิธีการปลูกได้จ้ะ ผู้ใดที่อยากปลูกอยากหยังก็ทักเข้ามาได้ค่ะ วิธีการดูแลสาวผลิตก็จะบอกวิธีปลูกง่ายๆค่ะพี่น้อง เพิ่นก็ว่าอยากมาเบิ่งสวน ตอนนี้สาวผลิตก็ขอปิดก่อนเนาะค่ะ เพราะว่าพื้นที่ใกล้เคียงเพิ่นก็ว่าเพิ่นอยากปลูก ก็บ่ไกลกันเนาะค่ะ แต่ว่าพื้นที่จังหวัดอื่นเพิ่นก็มาบ่ได้ดอกค่ะ เพราะว่าโควิดหลาย ช่วงนี้ต่างคนต่างป้องกันเนาะ เดี๋ยวสาวผลิตแต่งกิ่งก่อนเนาะค่ะ แต่งกิ่งก็จะแล้วแล้วค่ะ เพราะว่าไปแต่งง่าน้อยออกก่อนเนาะ ค่อยเอาเลื่อยเครื่องค่ะ ไปปาดง่าใหญ่จ้ะ สามารถเฮ็ดเป็นถ่านได้ค่ะ เอามาเผาถ่านได้จ้ะ บ่เสียประโยชน์เด้อค่ะพี่น้อง ปลูกอันบักม่วงหิมพานต์จ้ะ บ่แม่นว่าปลูกแล้วบ่แต่งกิ่งบ่แม่นเด้อค่ะ นี่จ้ะ นี่ค่ะ ส่วนนี้สาวอำเภอเดชใส่นำกันไปเลยค่ะ นี่ค่ะ เอาไปล้างน้ำเนาะจ้ะนี่ อันนี้จะไปเผาเนาะค่ะ เผาไว้ถ้าแกงไว้ถ้าซุปแซ่บจ้ะ เวลาอันนี้มันจะหอมค่ะ นี่จ้ะ หน่อซ้ำนี่ หน่อใหญ่หลายก็เผายากเด้อค่ะ ปอกดีกว่า เผาสามหน่อก็สุดยอดแล้วจ้ะ ตัดส่วนที่มันอ่อนไว้ นี่ค่ะ แต่งออกจ้ะ หน่อใหญ่เฮาไปนึ่งเฮาก็ผ่าเนาะค่ะ ผ่า จะงามจ้ะ โอเคค่ะ เสร็จแล้วค่ะพี่น้อง ยังนิดหน่อยสาวพอดีก็จะเอาไว้ต่างหากเนาะค่ะ เอาไว้จะต้มกินกับป่นปลาค่ะ ใส่แมงดาค่ะ มีแมงดาอยู่หั่นสองตัวจ้ะ นี่เนาะค่ะ หลังจากสาวพอดีได้ปอก พาพี่พาน้องได้ปอกหน่อไม้เนาะค่ะ นี่ค่ะ ผลงานของมื้อนี้ค่ะ มีแต่หน่องามๆค่ะ ขาวๆ เอาไปนึ่งเนาะค่ะ รุ่นนี้ ก็ฝากเพื่อนๆเนาะค่ะ ที่เข้ามารับชมใหม่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ค่ะ กดกระดิ่ง เพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆของสาวอำเภอเดชค่ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้สาวอำเภอเดชก็ขอจบไว้ส่ำนี้เนาะค่ะ สวัสดีค่ะ